ฉันไม่สนสักนิด ถ้าเธอคิดจะทิ้ง ความจริงฉันยอมรับได้
เพลงไม่ง้อไม่แคร์ไม่สนเป็นเพลงที่สามของอัลบั้ม เพลงนี้มีดนตรีที่ค่อนข้างหนักหน่วงแบบออกร็อกร็อกเลย แล้วก็เนื้อหาของเพลงนี่ก็ถ่ายทอดร้องออกมาได้แบบสะใจกันไปเลยสำหรับคนที่เจอรักที่มันไม่ใช่ แล้วก็ไปเจอผู้ชายที่มันไม่ดี เปรียบเทียบว่า โอ้ยฉันจะไปแคร์จะไปสนจะไปง้อเธอทำไมในเมื่อเธอหน้าไม่เหมือนบิดาของฉันสักหน่อย เป็นแค่แฟนเท่านั้นเอง แฟนฉันหาใหม่ได้จ้า ฉันหาใหม่ได้ ไม่ได้แคร์ค่ะ เพลงนี้นะคะ เป็นเพลงที่ครูทำเสร็จช่วงตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็หมดงบพอดี ทำมันสามเพลงแค่ฉันยอมเฉาตาย ตัดหางปล่อยเธอ แล้วก็เพลงนี้ไม่ง้อไม่แคร์ไม่สนนะคะ เป็นเพลงที่พี่ปิ๊กภัคพลกรกนกคนเดิมเดียวกันนั่นแหละ ที่ทั้งแต่งเพลง ทำดนตรี คุมอัดร้อง เรียบเรียงดนตรี Mix and Mastering ด้วย ดนตรีเพลงอัลบั้มนี้ครูบอกเลยว่า ดนตรีเพราะทุกเพลง Mix ออกมาได้เสียงแบบคุณภาพจัดหนักทุกเพลงจริงๆ แล้วก็เพลงนี้เนี่ยถือว่าที่บ้านสีแดงเนี่ยมียอดวิวที่ดีด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบความแบบสะใจในการที่จะประชดประชันนิดนึง เอาว่าอกหักแล้วก็อยู่ได้แหละ ฉันจะไปแคร์ทำไมฉันหาใหม่ได้แหละ ก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันสำหรับบทเพลงของครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี .com ใครอยากจะเข้าไปฟังเพลงนี้เต็มๆ เข้าไปได้ที่บ้านสีแดง พิมพ์ชื่อเพลงไม่ง้อไม่แคร์ไม่สน หรือพิมพ์บ้านเพลงครูจ๊ะเอ๋ก็ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเรียนร้องเพลงกับครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี .com ครูสอนร้องเพลงทุกเพศทุกวัยทุกแนวนะคะ หรือใครอยากจะมีเพลงเป็นของตัวเอง ครูแต่งเพลงให้ได้ทุกแนวเช่นกัน หรือหากใครมีเพลงแล้วอยากจะให้ครูทำดนตรีให้ครูก็มีทีมทำดนตรีทุกแนวเช่นกันค่ะ หรือใครมีเพลงสำเร็จรูปแล้วทำเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากให้ครูทำมิวสิกวิดีโอให้ อยากให้ครูเขียนบทหรือกำกับหรือหานักแสดงมาถ่ายทอดเรื่องของเพลงให้ครูก็มีทีมถ่ายทำตัดต่อครบวงจรเลย หรือใครอยากจะให้ครูร้องไกด์เพลงให้ หรือออกแบบวิธีการร้องทำให้เพลงเนี่ยมีความน่าฟังทำให้การถ่ายทอดของเนื้อหาเพลงเนี่ยมีความหมายที่น่าฟังและลึกซึ้งมากขึ้น ครูก็ยินดีที่จะช่วยให้ผลงานของคุณมันดีได้เลยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้ครูเนี่ยไปเป็นโปรดิวเซอร์คุมอัดร้องก็ได้นะคะ ครูทำงานให้ด้วยประสิทธิภาพเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะคะ ขอให้เพลิดเพลินกับผลงานของบ้านเพลงครูจ๊ะเอ๋นะคะ ใครที่สนใจอยากจะให้ครูช่วยในเรื่องของเพลงทุกรายการที่กล่าวมาเบอร์โทรติดต่ออยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ ขอให้มีความสุขกับบทเพลงของครูค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ฉันไม่สน คนดีแต่ปากอย่างเธอ มันก็แค่แฟนฉันจะหาเอาไหมฉันไม่สน คนดีแต่ปากอย่างเธอ